สวัสดีค่ะ สาวๆหนุ่มๆชาวหน้าใส วันนี้พี่นุชมาพา บำรุงผิวนะคะ ให้ตื่นมาหน้าใสก่อนอื่นเลย เราก็ล้างหน้าด้วยสบู่ ไข่มุกผสมบัวหิมะของเรานะคะ นี่กล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในจะเป็นสบู่ก้อนสีขาวนวลบริสุทธิ์เลยนะคะ กลิ่นจะหอมอ่อนๆเหมือนกับสบู่เด็กเลยจ้า หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์กันนะคะ โทนเนอร์เนี่ยเขาจะช่วยทำให้เอ่อผิวหน้าเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้น อย่างบ้านไหนที่น้ำมีปัญหาหรือว่าใครที่ต้องไปต่างถิ่นต่างเมืองเนี่ยอาจจะแพ้น้ำอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้โทนเนอร์เนี่ยเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเพื่อช่วยลดปัญหาตรงนั้นได้นะคะ อย่างคนที่แพ้น้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นสิวได้ หรือบางครั้งบางทีนะคะเอ่อน้ำเนี่ยที่เราไปใช้เนี่ยอาจจะไม่สะอาดก็จะทำให้เราเป็นสิวได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็ตัวโทนเนอร์จะช่วยได้นะคะ นอกจากนั้นเขายังช่วยกระชับรูขุมขนด้วยจ้า ตัวโทนเนอร์เนี่ยทำให้ รูขุมขนสะอาดพร้อมที่จะรับกับการบำรุงนะคะ พอโทนเนอร์เริ่มแห้งแล้วเราก็ลงเป็นตัวไฮยาวิตามินซีเซรั่มของเรานะคะ ลงไป สองถึงสาม หยดก็พอนะคะ นี่ไม่ต้องใช้เยอะนะ อย่างที่พี่นุชลงเนี่ยก็ยังถือว่าเยอะนะสำหรับบางคนที่แบบว่าเอ่อ หน้าเล็กๆก็ไม่ต้องใช้เยอะอย่างพี่นุชเนี่ยเห็นไหมคะพี่นุชลงเนี่ยน้ำยังหยดฉ่ำเลยเหมือนกับว่าลงไปเยอะเกินไปเนาะนี่ค่ะแล้วก็นวดนวดนวดนะคะ ใต้ตาเราก็ดึงออกเบาๆอย่าไปลงน้ำหนักนะคะอ่ะ แล้วก็นวดออกนวดออกแล้วก็ตบตบตบเลยจ้าตบตบตบนะคะ การตบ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 ผิวหน้าเนี่ยมันจะช่วยทำให้ เอ่อตัวเซรั่มเนี่ยซึมลงสู่ผิวเราได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ซึมลงได้ได้ลึกมากขึ้นนะคะ ตบตบตบไปเลยจ้า ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ เจ็บนิดหน่อยแต่เพื่อความสวย <laughs> อ่า ปาดที่คอด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือติดมือเราก็ถูๆที่คอได้เลยนี่เห็นไหมพอลงแล้วหน้าฉ่ำเวาเอ่อเงาวาวเลยนะคะ เห็นไหมอ่ะหลังจากที่ลงเซรั่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามด้วยไข่มุกผสมบัวหิมะของเราจ้า ตัวนี้นะคะ แต้มห้าจุดทั่วหน้านะคะ ไม่ต้องเยอะนะ แต้มนิดเดียวพอค่ะหนึ่งกระปุกนะคะ เห็นกระปุกเล็กเล็กๆแบบนี้ปริมาณยี่สิบกรัม สามารถที่จะใช้ได้เดือนหรือเดือนกว่าเลยนะคะ เห็นไหมอ่าอย่างที่หน้าผากเนี่ยพี่นุชก็ยังทาเยอะไป ไม่ต้องลงเยอะนะคะ ลงบางๆ แล้วก็นวดนวดวนวนนะคะ ให้ทั่วผิวหน้าได้เลย อ่าหน้าผากแล้วก็สองข้างแก้มนะคะ แล้วก็ที่จมูกเนาะแล้วก็คางนะคะ นวดวนวนวนแล้วก็สเต็ปเดิมค่ะ นวดวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตบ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 นะคะ ให้ซึมเข้าสู่ผิวจ้า <coughs> อ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ลูบลูบลูบไปบริเวณคอได้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือที่ติดมือนะ อ่า ตัวถัดไปนะคะ จากไข่มุกนะคะ ก็เราก็จะปิดท้ายด้วย ตัว ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะนะคะ ตัวขมิ้นไพรเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีเลยนะคะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ แต้มบางๆห้าจุดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จริงๆอ่ะใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ หลายๆคนก็ใช้กลางวันด้วย แต่ว่าเขาก็จะไม่ทาเยอะนะคะ เพราะว่า ตัวขมิ้นเนี่ยเขาก็จะมีความเหลืองของขมิ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทาแบบไม่เยอะเนี่ย มันก็จะไม่ เอ่อ ไม่ ไม่ค่อยเหลืองนะคะ ไม่เหลือง เพราะว่าตัวขมิ้นของพี่นุชเนี่ยเป็นสารสกัดจากขมิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยอย่างเราทาบางๆเนี่ย พี่นุชทาบางๆเนี่ย เขาก็ซึมเข้าสู่ผิวได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกลางวันก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แต่ยังไงก็แนะนำให้ตามด้วยกันแดดถ้าเป็นกลางวันนะ แต่ถ้าเป็นกลางคืนอย่างใครที่จุดไหนมีปัญหารอยสิว รอยแดงรอยดำจากหรือฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ย ก็เน้นแบบเนี้ยนะคะ แบบที่พี่นุชเนี่ย พี่นุชจะเป็นกระที่ข้างแก้มนะคะ อ่ะ พี่นุชก็จะแต้มนะคะ แต่ก็คือทานวดวนๆนะคะ ให้มันหนากว่าปกตินิดนึงนะคะ ตรงไหนที่มีจุดดำรอยดำสิวก็สามารถที่จะแต้มได้เลยนะคะ นี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า สำหรับ เซตหน้าใสนะคะ ที่ใช้ก่อนนอนนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด เอ่อ สี่ชิ้นนะคะ ถ้าเป็น เอ่อ กลางวันนะคะ ก็จะเพิ่มกันแดดเข้ามาอีกชิ้นหนึ่งนะ แค่นี้ก็ตื่นมาหน้าใสแล้วจ้า